สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องเมตตาพยากรณ์นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาฟังคำทำนายจากไพ่ทาโร่กันนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็คือ แอบรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ ก็ถ้าใครที่กำลังแอบรักใครอยู่นะคะ ก็ขอเรียนเชิญเข้ามาเลือกกองไพ่กันได้เลยค่ะ สำหรับกองแรกนะคะ จะเป็นกองนี้นะคะ ซึ่งสำรับนี้เนี่ยจะเป็น แต่ไพ่แต่ละใบค่ะ จะเป็นเหมือนงานศิลปะ ภาพวาดศิลปะนะคะ ของแต่ละอาร์ติสต์แตกต่างกันไปทุกใบเลยนะคะ แล้วก็จะมาในธีมของ Pride นะคะ เป็นธีม LGBTQ นะคะ ส่วนตรงกลางกองที่2นะคะ ก็จะเป็นแนวแม่มดนะคะ ไพ่แม่มด กองที่3นี่นะคะ จะเป็นไพ่สำรับ Lucid Dreams นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ หลับตาแล้วก็ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นึกถึงภาพของคนที่คุณแอบรักนะคะ หลังจากนั้นเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดคุณที่สุด จากนั้นเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีคนกองที่1นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ แอบรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ คนกองที่1การแอบรักของคนกองที่1ในครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ ขอจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ช่วยเปิดไพ่บอกทีค่ะ เราจะเปิดทั้งหมด 5 ใบนะคะ Ten of Cups มาถึงก็เป็นข่าวดีเลยนะคะ Ten of Cups ความสุข ความสมบูรณ์ในจิตใจ เปี่ยมล้น ด้วยความสุข มาดูใบที่2 The Tower Seven of Pentacles The Lovers ว้าว ขอใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้าย Ace of Cups ชัดเจนค่ะ <coughs> ขออภัย ชัดเจนมากนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ ไปจัดแสงมาใหม่นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำทำนายของคนกองที่1เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันที่ใบแรกนะคะ 10 ถ้วย ไพ่เปิดมานะคะ ก็คือเป็นข่าวดีเลย มันหมายถึงการที่คุณเนี่ยสมหวังในความรักนะคะ ได้เจอกับคนที่ใช่ที่คุณรอคอย ทีนี้มาดูใบที่2 The Tower ทำไม The Tower ถึงขึ้นมา จริงๆนะคะ พอไพ่ขึ้นมาครบหมดเนี่ย จึงเข้าใจว่าทำไม The Tower ถึงขึ้นมานะคะ เพราะว่า The Tower เนี่ยมันเป็นไพ่ที่สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนทุกอย่างไปเลยอะค่ะ หรือการที่สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้เปลี่ยนบทบาท จากเพื่อนจากคนรู้จักนะคะ เป็นแฟน เป็นคนรู้ใจ เพราะต่อมาเนี่ย ใบที่3เป็น Seven of Pentacles 7 เหรียญ ความคุ้มค่าในการรอคอย เหมือนกับเราทำสิ่งใดมาตลอด เราชอบมาตลอด เรารู้สึกดีมาตลอด แล้วผลที่ได้ มันก็ตรงกับที่เราหวังไว้นะคะ นี่นะคะ ไพ่ใบนี้สวยมากเลย คุ้มค่าการรอคอยนะคะ การทุ่มเทแรงกายแรงใจ เกิดผลที่คุณต้องการแล้ว ต่อมานะคะ มาดู 2 ใบที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น The Lovers ที่ไพ่เนี่ยออกมาแบบบอกชัดเจนมากว่า คนคนนั้นนะคะ เลือกคุณเช่นกัน คุณเลือกเขา เขาก็เลือกคุณนะคะ และใบสุดท้ายเนี่ยเป็น Ace of Cups ก็คือชัดเจนมากๆเลยว่าคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ในเร็วๆนี้ ถ้าหากคุณพร้อมที่จะสารภาพ ก็ทำการสารภาพได้เลยนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาชัดเจน เพราะฉะนั้นสำหรับคนกองที่1เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณจะได้สมหวังในความรัก ในความแอบรักครั้งนี้นะคะ ให้ดูไพ่กันชัดๆอีกรอบ นี่นะคะ The Tower การเปลี่ยนแปลงโอเคค่ะ สำหรับคนกองที่1นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าหากรู้สึกว่าตรงก็สามารถคอมเมนต์มาแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าคำทำนายนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ของคุณนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันจนจบนะคะ ถ้าหากชอบคลิปก็กดใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่2 เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ การแอบรักของคุณครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ มาดูกัน ขอจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ช่วยเปิดไพ่ให้ประจักษ์ชัดแจ้งด้วยค่ะ The Chariot นะคะ The Star The Sun ไพ่พลังแรงมาก King of Swords ใบสุดท้ายนะคะ Ten five ขอโทษค่ะ Five of Swords นะคะ 5 ดาบ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่2นะคะ จากที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย ดูเหมือนว่า คุณเพิ่งจะได้ move on จากความรักครั้งเก่า หรือไม่ก็เป็นไปได้ว่าคุณมีความหวังที่จะได้กลับไปคืนดีกับคนรักนะคะ เป็นไปได้ว่าช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงที่ ห่างกันสักพัก นะคะ อาจจะยังไม่ได้แบบเลิกราตัดขาดเยื่อใยกันไปเลย เหมือนคุณอยู่ในช่วงที่กำลังเยียวยาจิตใจตัวเอง นะคะ ทีนี้เนี่ย ไพ่ The Sun ขึ้นมา จริงๆแล้ว The Sun น่ะ เป็นไพ่ที่ สื่อความหมายที่ดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้เรามองว่า มีความเป็นไปได้สูงที่คุณจะได้กลับไป ถ้าหากคุณรอวันที่จะได้หวนกลับไปคบกับคนรักเนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เพียงแค่คุณจะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะสร้างกำแพงขึ้นมาเป็นเกราะ กำบังตัวเองมากเกินไปจนคนรักไม่สามารถที่จะเข้าถึงคุณได้อย่างเต็มที่ หลายๆครั้งที่ อุปสรรคมันคือการสื่อสารนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็น 5 ดาบ ใบนี้นะคะเป็นพลังงานธาตุลมนะคะ แล้วก็มีในรูปมีแมลงปอ แมลงปอเนี่ยมันสื่อถึงภาพลวงตา สื่อถึง สิ่งที่มัน เหมือนเป็นความคิด ลวงๆ ความเชื่อผิดๆ ที่เราสร้างขึ้น ซึ่ง King of Swords นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ แบบจริงๆแล้วมีจิตใจที่แบบดี จริงๆแล้วเป็นคนอาจจะเป็นคนใจดี เป็นคนโรแมนติก แต่ว่าทำไม่เป็น เหมือนกับ แสดงออก อย่างที่ใจคิดไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนการสื่อสารฝ่ายเดียว ถ้าอยากจะให้การสื่อสารระหว่างคุณและเขาเนี่ย ราบรื่นมากขึ้นนะคะ ก็ต้อง ลอง ปรับเปลี่ยนวิธีการแสดงออกดูนะคะ อย่างเช่นเราเคยแสดงออกแบบ ทำเป็นเหมือนไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วเป็นห่วงอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นห่วง เราก็ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เขารู้ว่า เราเป็นห่วงนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนคนที่แอบรัก ใครบางคนอยู่เนี่ย ก็หมายถึงการ คุณจะต้องแสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณรู้สึกยังไง คุณ อาจจะยังไม่ต้องบอกไป ตรงๆก่อนก็ได้ อาจจะค่อยๆทำ บอกทางอ้อมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้เขาเห็นการกระทำของเรานะคะ การกระทำจะเป็นตัวแสดง ความจริงใจ แสดงถึง เจตนารมณ์ของเราอย่างชัดเจนที่สุดนะคะ ก็รวมๆแล้วพลังงานของคนกองที่2มีแนวโน้มที่จะสมหวังนะคะ แค่ปรับเรื่องการแสดงออกการสื่อสารนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคำทำนายของคนกองที่2ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าหากรู้สึกว่าตรงนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้ แต่ถ้าหากไม่ตรงเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าพลังงานของนี่ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังกันจนจบนะคะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนกองที่3นะคะ มาฟังคำทำนายของคุณกันเลย การแอบรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ ของคนกองที่3ขอจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วย เปิดไพ่ให้เห็นประจักษ์ชัดแจ้งด้วยค่ะ มาดูกันค่ะ Page of Cups เป็นพลังงาน ที่เปี่ยมด้วยความใฝ่ฝัน The Sun นะคะ ดูดีทีเดียว เดี๋ยวเรามาเปิดกันให้หมดก่อนนะคะ Six of Cups พลังงานเด็กมานะคะ หมายถึงอาจจะเป็นคนอายุน้อยก็ได้นะคะ ที่มาเลือกไพ่กองนี้ อายุน้อย อายุไม่เยอะ หรือไม่ก็ อาจจะ แอบรัก เพื่อน อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ขออภัยในการสับไพ่ที่ไม่ค่อยเก่ง ขออีก2ใบ Nine of Pentacles ใบสุดท้ายค่ะ ขอใบสุดท้ายค่ะ Three of Swords ทำไมขึ้น Three of Swords ล่ะ คุณไพ่ ข้างหน้า ไพ่ก่อนหน้านี้ดูดีทุกใบเลย <laughs> ขึ้นหัวใจถูกแทงใบสุดท้ายซะงั้น โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่3นะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Page of Cups เหมือนกับว่าในตอนเนี้ย คุณ มองความรักครั้งเนี้ยเป็นความรักที่สดใส เป็นความรักที่กระปรี้กระเปร่า ทำให้จิตใจของคุณ มัน มันเหมือนแบบ มีผีเสื้อเข้ามาบินวนในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็อยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ เรามองว่าเป็นไปได้นะคะ ที่คนที่คุณแอบรักเนี่ยจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณมาก หรือไม่ก็เป็นคนที่ผู้ใหญ่กว่าคุณมาก ฉะนั้นด้วยความที่คุณเป็นเด็กเนี่ย ด้วยความที่คุณมีความคิดแบบคิดอะไรแบบเด็กๆ คิดอะไรแบบ ไม่ซับซ้อนง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบก็คบ กัน อะไรประมาณนี้ แต่ว่าคนที่คุณแอบรักอะค่ะ ดูแล้วเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูง และเป็นคนที่ พึ่งพาตัวเองซะส่วนใหญ่ ก็คือมักจะไม่ได้แบบเอาความสุขไปไว้กับคนอื่น มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีเนี้ยค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายขึ้นเป็น3ดาบ เป็นไปได้ว่าคนคนนั้นนะคะ เขามีความหลังอะไรบางอย่าง ที่ยังไม่สามารถขจัดออกไปได้ทั้งหมด เหมือนมีแผลใจอยู่นะคะ แผลใจเนี้ย อาจจะเป็นแผลที่ ส่งผลให้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ มันยังไม่ลงล็อก มันจึงมาเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่คนที่คุณแอบรักเนี่ย ตั้งเอาไว้ ในใจว่าถ้ามีความรักครั้งต่อไปเข้ามา มันจะต้องเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่มีข้อผูกมัด เหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ต้องจริงจังอะค่ะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ อย่ามาแบบ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันน่ะ เรามองเห็นแบบนั้นนะคะ ทีนี้ ความต่างของคุณเนี่ย ความต่างของความคิดอะค่ะ ความต่างของประสบการณ์ทำให้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะถ้าหากคุณ ลอง ใช้เวลาในการค่อยๆเข้าใจอะค่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนที่ จะคบหรือว่าจะแบบ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ให้รอก่อนนะคะ ให้ รู้จักกันไปเรื่อยๆก่อน ปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปอย่างธรรมดาก่อน ยังไงเดี๋ยวขอเปิดอีก1ใบนะคะ เพื่อขยาย2ใบนี้นะคะ ขยาย1 ใบค่ะ The Tower นั่นแหละค่ะ เรามองว่าถ้าหากคุณปุบปับเร่งรีบเนี่ย เป็นไปได้ว่ามันทุกอย่างมันจะแย่ลงนะคะ คือ The Tower ในที่นี้เนี่ยเหมือนกับ มัน เป็นไปได้สูงว่าคุณจะถูกปฏิเสธ ถ้าหากคุณรีบนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าอย่ารีบนะคะ ให้ ช้าๆได้พร้าเล่มงาม ค่อยๆรู้จักกันไปก่อนนะคะ ค่อยๆคลายปม ในใจของ แต่ละฝ่ายให้มันแบบสบายใจก่อน แล้วเมื่อนั้นเวลาของคุณจะมาถึงเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนกองที่ 3 คำทำนายก็ประมาณนี้ ถ้าหากรู้สึกว่าตรงนะคะ ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้ ถ้าหากรู้สึกว่าไม่ตรง ก็เป็นไปได้ว่าคำทำนายนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ของคุณ และก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ ถ้าหากชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ